แพทริเซีย โน้ตวิเศษ จัดงานเลี้ยงเฉลยเพศลูกหลังจากประกาศข่าวดีการอุ้มท้องลูกคนแรก ออกมาแล้วสำหรับคู่ของนางเอกสาวแพทริเซีย กู๊ดและสามีโน้ตวิเศษที่จูงมือเข้าพิธีวิวาห์กันอย่างอบอุ่นท่ามกลางเพื่อนๆในวงการบันเทิงและนอกวงการ ทั้งคู่ออกมาประกาศข่าวดีครั้งใหญ่เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา การตั้งครรภ์ลูกคนแรกเพราะมีแฟนๆสังเกตว่าสาวแพทริเซียมีรูปร่างและผิวพรรณที่มีน้ำมีนวลขึ้น แถมยังมีการลงภาพการทานอาหารอย่างเอร็ดอร่อยทำให้หลายๆคนคิดว่ามีน้องหรือเปล่า และเจ้าตัวก็ได้ออกมาประกาศแล้วว่ากำลังมีน้องอยู่ แต่ก็ยังไม่ได้บอกว่าเป็นเพศไหน และล่าสุดวันนี้ที่หลายๆคนรอคอยมาถึงเมื่อสาวแพทริเซียและหนุ่มโน้ตได้ออกมาจัดปาร์ตี้ฉลองเป็นงานเล็กๆเพื่อเฉลยว่าเพศลูกคือเพศไหน ซึ่งมีการตัดเค้กถ้าเค้กเป็นสีฟ้าคือลูกผู้ชาย ถ้าเค้กเป็นสีชมพูคือลูกสาว ปรากฏว่าได้เค้กสีชมพูเป็นลูกสาวทำเอาเพื่อนๆและแฟนๆในวงการ ร่วมกันแสดงความคิดเห็นกันอย่างล้นหลามค่ะ
ฝากกดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ